กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนพฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกเข้ามาร่วมรับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันได้เลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจารยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชะมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยลำลึกถึงนะคะคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เช่นเคยนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งค่ะกรีดไพ่ แทนตัวชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมตามหลักวิชาไพ่พรหมยานถือว่าท่านเป็นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ และสำหรับท่านที่แบ่งตามระบบนิรยนะนะคะหรือแบ่งตามชาวตะวันตกก็สามารถเข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจคลิปนี้ได้นะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตนะ เลือกไพ่แทนตัวชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะ ไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์นี่นะคะท่านผู้ชมก็มีอายุอานามเนี่ย มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะและตัวท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์เองก็อยู่ในวงการนี้มา มากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่า ไพ่ท้ายกองนะคะเขาจะมาสื่อสารอะไรมาบอกอะไรให้กับชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะท่านผู้ชมโอ้โหได้ความไม่เที่ยงค่ะนะความไม่เที่ยงมาเลยก็บอกว่าการ มันสร้างบุญมันสร้างกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากในชีวิตของเรานะคะการที่ตัวเราเองมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ย เรียกว่าดีมากเลยสำคัญด้วยในชีวิตของเรา ทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยดำเนินไปได้อย่าง เรียบง่ายไม่ประมาทนะคะ ไพ่บอกว่า ยิ่งชาวราศีสิงห์มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตค่ะมันฟังเทศฟังธรรมเนืองๆคอยทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญตามศาสนาก็ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะท่านผู้ชมสังเกตดูนะมีแสงออร่าเนี่ยเขา ปกคลุมนะคะครอบตัวท่านผู้ชมอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ เขาบอกว่ามี เกราะแก้วค่ะทั้งเจ็ดชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟอยู่ค่ะ โอ้โห ไพ่ไทยก็ออกมาสื่อสารดี มากๆท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกจะมาสื่อสารอะไรนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตนะ เรียงไพ่นะคะตามตำแหน่งต่างๆนะคะตามหลักวิชาไพ่พรหมยานค่ะ พลังงานของครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะ ดังนั้นท่านผู้ชมเนี่ยจินตนาการได้เลยนะให้เหมือนกับว่ากำลังมารับคำพยากรณ์จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจที่บ้านของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลยนะคะ โอ้โหนี่ไพ่พลังงานดีมากๆท่านผู้ชมนะแล้ววันนี้ก็หยิบไพ่ออกมาได้แบบพอดิบพอดีเลยนะคะไม่ขาดไม่เกินค่ะ โอ้โห ไพ่สวยท่านผู้ชมนะไพ่สวยงามมาก อืม ไพ่สวยจริงๆนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจเริ่มขนลุกแล้วสินะไพ่สวยมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใบแรกนะคะได้ท้าววิรุณหกนะคะถ้าท่านผู้ชมท้าววิรุณหกเนี่ยบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยให้คอยดูแลเอาอกเอาใจใส่นะคะในเรื่องของการสร้างบุคลิกภาพของตัวคุณเองค่ะนะให้ตัวคุณเองเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดีทำตัวเองให้มีความหล่อความเท่ความสวยความงามค่ะนะโอ้โห ดีเลิศมากๆยิ่งตัวคุณเองเนี่ยไปติดต่อกับหน่วยงานใดองค์กรใดแต่งตัวให้เหมาะสมให้เกียรติกับสถานที่ยิ่งเป็นการดีมากเลยสำหรับตัวคุณเพราะการที่ตัวคุณเองมีบุคลิกภาพที่ดีแต่งเนื้อแต่งตัวได้เหมาะสมนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นการให้เกียรติสถานที่นั้นๆแล้วคุณยังได้รับเกียรติจากสถานที่นั้นๆจากบุคคลต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ตอบกลับมาด้วยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมบุคคลต่างๆในวงสังคมเนี่ยมองว่าคุณเป็นผู้ที่มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีความรู้นะคะดูไพ่โอ้โหเลิศมากๆเลยทีเดียวนะลำดับต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะพญาพารีจับปูทศกัณฐ์นะคะพญาพารีจับปูทศกัณฐ์เนี่ยมาสื่อว่า ชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะท่านต้องมีความเป็นตัวของตัวเองและมีความมั่นจิตมั่นใจในความมั่งคั่งในความร่ำรวยของตัวคุณนะคะ คุณอย่าเข้าใจผิดคิดว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่ไม่มีเงินคุณต้องบอกกับตัวเองว่าเอ๊ะคุณเนี่ยมีความเข้าใจผิดไปหรือเปล่า อันที่จริงแล้วนะคะท่านผู้ชมคนทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยมีพลังงานดีๆพลังงานเลิศเลิศอันไร้ขีดจำกัดอยู่ในตัวของทุกๆท่านเลยทีเดียวนะ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ย สามารถนะคะดึงพลังงาน อันประเสริฐพลังงานอันมีค่าพลังงานอันเลิศเนี้ยที่อยู่ในร่างของตัวท่านผู้ชมที่อยู่ในตัวของท่านผู้ชมเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างไร นะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องมีความเชื่ออยู่อย่างสม่ำเสมอว่าตัวท่านผู้ชมเองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้นะคะ เพราะในตัวของตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีพลังงานอันไร้ขีดจำกัดอยู่อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมจะดึงพลังงานอันไร้ขีดจำกัดนั้นมาสร้างช่องทางการสร้างรายได้ได้หลายๆช่องทางได้อย่างไรนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะองค์พระแม่ลักษมีค่ะองค์พระแม่ลักษมีนี่นะคะมาสื่อเลยว่าชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเนี่ยตัวท่านเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาส่งนะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ตัวท่านเองก็มีความ โอกาสประสบความสำเร็จ หยิบจับสิ่งใดแล้วมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ คิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี นะคะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยหากตัวท่านผู้ชมเองนะคะ ยังมีความเข้าใจผิด มีความเชื่อว่าตัวท่านผู้ชมเนี่ยเอ๊ะไม่เป็นแบบนั้นไม่เป็นแบบโน้นให้เปลี่ยนไอเดียเปลี่ยนความคิดซะอย่าไปจมจ่อมอยู่กับตรงนั้นนะคะท่านผู้ชม กระโดดออกมา กระโดดออกมาจากกลุ่มของบุคคลที่ใช้คำพูดดูถูกดูแคลน กระโดดออกมาจากกลุ่มของบุคคลบางกลุ่มที่ใช้คำพูดที่เป็น ที่ใช้คำพูดเป็นดับฝันนะบางท่านอาจจะใช้คำพูดที่ดับฝันกับคุณบางท่านอาจจะใช้คำพูดที่เหมือนกับตะปูนะคะมาตอกชีวิตของคุณไม่ให้คุณเนี่ยขับเคลื่อนไม่ให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิต และอาจทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าตัวคุณเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยกระโดดออกมาจากจุดนั้นค่ะและ เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความเชื่อสมัยว่าคุณ เข้าใจผิดคุณเองเป็นผู้ที่มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยเป็นโอกาสมีความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้นะคะ และตัวคุณเองก็สามารถที่จะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความสำเร็จ นะคุณต้องเปิดความเชื่อแบบนี้นะคะท่านผู้ชมและไพ่องค์พระแม่ลักษมีเนี่ยยังมาสื่อด้วยนะว่าชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเนี่ยตัวท่านเป็นผู้ที่ได้รับโอกาสดีๆได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ เครือญาติพี่น้อง โค้ชครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหไพ่สวยงามมากๆท่านผู้ชมนะองค์พระแม่ลักษมีมาอวยพรท่านแล้วนะคะดังนั้นชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟน้อมรับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆนี้ค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆนะในประวัติของไพ่ องค์พระแม่ลักษมีเนี่ยอีกภาคหนึ่งของพระองค์คือองค์พระแม่กวนอิมค่ะ หากชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเนี่ยนะคะมีโอกาสดีมีจังหวะดีๆนะ สวดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมค่ะนะคะท่านผู้ชมนะและอาจเดินทางไปวัดแขกนะคะไปกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศแล้วกราบนมัสการองค์พระแม่ลักษมีค่ะนะคะ เห็นไหมดวงดีมากดวงดีเลิศมากชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะ ลำดับต่อมาค่ะโอ้ยองค์พระแม่ปารวตีนะคะ ดวงดีมากเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีจังหวะดีโอกาสดีในชีวิต มีโอกาสเลิศโอกาส โดดเด่นมากได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากองค์พระแม่ปารวตีนะคะโอ้โหดีเลิศมากตัวคุณเองเนี่ยอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพ่อคุณแม่โค้ชครูครูบาอาจารย์นะคะ และหากท่านใดนะมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ซึ่งอยู่ปลายทาง โอ้โหดวงดีเลิศมากๆชาวราศีสิงห์อย่าลืมนะคะมีโอกาสดีโอกาสเลิศไปวัดแขกค่ะไปกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศไปกราบนมัสการองค์พระแม่ลักษมีองค์พระแม่ปารวตีนะคะท่านผู้ชมไพ่สวยงามมากๆลำดับต่อมานะคะองค์เทพบุตรยุติธรรมค่ะเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย มีของดีมีพลังงานดีอยู่ในตัวคุณมีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคุณนะคะดังนั้นเนี่ยให้ชาวราศีสิงห์ดึงพลังเลิศพลังงานดีพลังงาน จักรวาลที่มีอยู่ในตัวของคุณเนี่ยนำออกมาสรรสร้างสิ่งดีๆสิ่งเลิศๆค่ะให้เกิดประโยชน์นะคะกับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะท่านผู้ชมนะตัวท่านเองสามารถนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์นะคอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อเพิ่มทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถ ของตัวคุณนะคะแล้วนำมาสรรสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นอาจจะมีเยอะแยะมากมายอาจจะอยู่ในลิ้นชักที่ตัวคุณเก็บไว้มานานแล้วนะคะเปิดลิ้นชักค่ะและดึงสิ่งนั้นออกมาปัดฝุ่นมาสรรสร้างลงมือทำอย่างเป็นขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z นะคะอย่าลืมค่ะเมื่อตัวเองไปอยู่ใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์แล้วคุณสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเพิ่มเติมทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถนำเอาองค์ความรู้ต่างๆมาพัฒนามาต่อยอดเพิ่มเติมเรื่องราวต่างๆในสิ่งที่ชาวราศีสิงห์มีความปรารถนาสร้างเขาขึ้นมาค่ะให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะและลงมือทำสรรสร้าง ตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะหลังจากนั้นท่านผู้ชมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเรื่องเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆนะเรียกว่าจังหวะดีเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะโอ้โหดีเลิศต่อมาค่ะองค์เทพพระอังคารนะคะท่านผู้ชมนะความขยันหมั่นเพียรความอดทนความวิริยะอุตสาหะการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นะคะเมื่อชาวราศีสิงห์เนี่ย วิเคราะห์พิเคราะห์สังเคราะห์พิจารณาคิดดูแล้ว เห็นแล้วเอ๊ะฉันสร้างสิ่งนี้ดีเลิศแล้วและสามารถสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น เป็นประโยชน์กับตัวคุณเป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ คุณดำเนินการในทันทีนะคะ และไพ่ องค์เทพพระอังคารก็มาบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตไปได้อย่างดีเยี่ยมค่ะและเกณฑ์การประสบความสำเร็จในตัวคุณเองเนี่ยสูงมากโอ้โหเขาเรียกว่าความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะ ลำดับต่อมาค่ะพระราหู องค์เทพพระราหูนี่นะคะท่านผู้ชมมาสื่อว่า ความคิดสร้างสรรค์ค่ะความบ้าคลั่งที่มีอยู่ในตัวคุณเต็มเปี่ยมคุณสามารถดึงเขาออกมานะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ และสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมกับสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยคิดหรือบางท่านอาจจะกำลังลงมือทำอยู่นะคะ นำสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นเป้าหมายในชีวิตและนำเป้าหมายที่คุณมีคอยผลักดันคอยขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆของคุณให้ก้าวไปข้างหน้านะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่คือ องค์พระราหูนะคะก็บอกว่าทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้ใช้ความบ้าคลั่งที่มีอยู่ในตัวของคุณเองเนี่ยอย่างสุดชีวิตนะคะชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟโอ้โหไพ่สวยงามมากๆท่านผู้ชมนะคะ ลำดับต่อมาค่ะโอ้โห ได้พรานบุญจับนางมโนรานะคะ โอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะเขาบอกว่า ชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเนี่ยท่านจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะให้ลงมือสรรสร้างลงมือทำเลยทีเดียวอย่าไปยึดติดกับคำพูดดูถูกดูแคลนอย่าไปยึดติดกับคำพูดดับฝันอย่าไปยึดติดกับคำพูดของใครบางคนที่พยายามนะคะเหมือนกับคำพูดนั้นมาตอก ตะปูชีวิตให้กับคุณอยู่กับที่แล้วไม่ยอมให้ตัวคุณเองเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้านะให้คุณเนี่ยกระโดดออกมาจากตรงนั้นนะคะท่านผู้ชมและรีบสรรสร้างลงมือทำนะคะด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยความอดทนอย่างมีเหตุมีผล ลงมือทำด้วยความบ้าคลั่งลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความวิริยะอุตสาหะนะคะท่านผู้ชมความสำเร็จกำลังรอท่านอยู่อยู่ที่ชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ ลงมือทำอย่างต่อเนื่องและลงมือทำในทันทีนะคะท่านผู้ชมโอ้โหดวงดีเลิศมากๆพลังงานของชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟวันนี้ครูบาอาจารย์มาสื่อสารดีมากเลยนะโอ้โห ลำดับต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนะได้องค์เทพพระศิวะอือหือเขาบอกว่า บ้านหลังเนี้ยอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้มีความมั่งคั่งมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ช่อช่วงชัชวาลมีความอบอุ่นเห็นไหมคะดังนั้นชาวราศีสิงหา ทำความสะอาดบ้านเนี่ยให้มีความสะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอนะคะ จัดบ้านให้สวยเหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวเลยค่ะท่านผู้ชมหิ้งพระหิ้งเจ้านะคะคอยปัดฝุ่นออกนำฝุ่นออกนะคะดอกไม้พวงมาลัยที่แห้งแล้วเนี่ยนำไปทิ้งลาไปนะคะดอกไม้พวงมาลัยเนี่ยขึ้นหิ้งไว้เพียงแค่สามวันพอค่ะท่านผู้ชมอย่าทิ้งไว้นานนะคะเพราะจะส่งกลิ่นเหม็นนะคะท่านผู้ชมแล้วเวลาเรามาปฏิบัติธรรมไหว้พระนั่งสมาธิฝึกการเจริญสติเนี่ยเราก็จะไม่มีสมาธิเองนะคะดังนั้นเนี่ยคอยนำฝุ่นออกนะคะดอกไม้ที่แห้งแล้วเนี่ยนำไปทิ้งค่ะท่านผู้ชมนะคะจากการเนี่ย ล้างให้สะอาดนะคะและคว่ำเอาไว้ก่อนพอถึงวันพระหน้าโอกาสหน้าค่อยนำดอกไม้สดมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่นะคะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะคะทำบ้านช่องให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมขยงขยะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะรีบจำหน่ายใจแจกไปซะโดยเร็วค่ะอย่าไปเก็บสะสมเอาไว้นะคะท่านผู้ชมเพราะเป็นการสะสมเชื้อโรคสัตว์มีพิษหนูยุงแมลงสาบสัตว์เลื้อยคลานนะคะท่านผู้ชมนะและที่สำคัญนะคะเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านนะคะกำลังหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณค่ะชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะนะบางท่านบอกโอ้โหอาจารย์ขายได้นะแต่ถ้าท่านพิจารณาดีๆสิ่งเหล่านั้นก็จะเข้ามาในลักษณะแบบเบี้ยหัวแตกนะคะหากคุณเองยังมีความปรารถนาให้เงินหลักล้านเงินหลายๆล้านเข้าบ้านคุณรีบจำหน่ายใจแจกไปซะโดยเร็วค่ะเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะโอ้โหพลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะ เตรียมตัวรวยเตรียมตัวเฮงค่ะชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ บ้านนี้อยู่แล้วเฮงบ้านนี้อยู่แล้วรวยค่ะ นะคะ ลำดับต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะพระนารายณ์บรรพระนารายณ์บรรทมเออประทานโทษพระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะโอ้เขาบอกว่าธุรกิจหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะตัวท่านเองหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากครูโค้ชครูบาอาจารย์นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพ่อคุณแม่ นะ แล้วคุณยังได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาด้วยค่ะท่านผู้ชมหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จท่านใดตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานนะคะชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟเห็นไหมคะ โหชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดีเยี่ยมมากๆค่ะท่านผู้ชมลำดับต่อมานะคะหนุมานค่ะโอ้โหไพ่ใบนี้เห็นไหมคะหอบเงินหอบทองมาสู่ชาวราศีสิงห์ ในทันทีไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีสิงห์ท่านมีโชคมีลาภค่ะคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีมีโชคมีลาภมีโอกาสถูกหวยรวยโป มีโอกาสได้เงินหลักร้อยล้านโอ้โหดูสิท่านผู้ชมตามเลเวลตามบุญภาวาสนาส่งของแต่ละบุคคลนะคะท่านผู้ชมนะพิจารณาด้วยนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหวันนี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารให้กับราศีสิงห์ชาวธาตุไฟดีมากๆเลยค่ะ ลำดับต่อมานะคะองค์เทพพระภัยค่ะไพ่ใบนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะเขาบอกว่า ชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ ท่านต้องมีสติสัมปชัญญะ อยู่อย่างสม่ำเสมอ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะคิดดี ทำดีพูดดีเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะท่านผู้ชมสามารถนะคะเข้าไปทางโซเชียลมีเดียนะเช่นช่อง YouTube นะคะลอง search ข้อมูลดีๆนะคะในหัวข้อสามสิบแปดมงคลชีวิตท่านลองเข้าไปดูนะคะเป็นคำตรัสคำสั่งสอนนะคะของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งราศีสีราศีสิงห์ชาวธาตุไฟสามารถนะคะนำคำสั่งสอนนั้นมา น้อมนำมาใช้นะคะน้อมนำมาใช้นะคะในชีวิตของท่านผู้ชมได้นะโอ้โหดีเลิศมากๆมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆนะคะท่านผู้ชมมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล ทำเลยค่ะนะฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆท่านสามารถจะเปิดบทสวดมนต์นะคะพระคาถาเงินล้านพระคาถาอิติปิโส เวลาเราสวดบทสวดมนต์พระคาถาอิติปิโสเนี่ยท่านผู้ชม เราสวดเกินอายุของเราเนี่ยหนึ่งปีเช่น เราอายุยี่สิบเราก็สวดไปเลยนะคะท่านผู้ชมยี่สิบเอ็ดจบค่ะ สวดพระคาถามหาจักรพรรดิสวดบทสวดมนต์พระคาถา ชินบัญชรบทสวดมนต์พระคาถาองค์พระแม่กวนอิมสวดมนต์ พระมหา บทสวดมนต์พระมหาจักรพรรดินะคะหรือบทสวดมนต์ใดๆก็ตามที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยใจของท่านเนี่ยมีความเขาเรียกว่าถูกจริตกับบทสวดมนต์นั้นๆหรืออาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นบทเพลงดีๆของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีก็ได้เลยเช่นกันนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าลืมนะหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยคอยดูแลทำความสะอาดดีๆนะคะ หิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยอย่างบ้านอาจารย์เบยิปซีคลายใจเห็นไหมคะก็จะใช้ต้นกวนอิมเนี่ยในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเห็นไหมหาแจกันเล็กๆมาค่ะท่านผู้ชมเติมน้ำเนี่ยคอยดูเขาอย่าให้พร่องเขาก็จะอยู่กับเราได้เป็นแรมเดือนแรมปีเลยทีเดียวค่ะนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่เป็นต้นกวนอิมนะคะเวลาเรามาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเราก็รู้สึกเป็นไงรู้สึก เอิบอิ่มอิ่มเอมใจมีความสุขนั่งสมาธิก็เข้าสมาธิได้อย่างรวดเร็วฝึกการเจริญสติก็มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะคะท่านผู้ชม และ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยส่งผลเนี่ยผลของการที่เราเนี่ยปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเนี่ยส่งผลให้ตัวเราเองสามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจของเราเนี่ยได้ด้วยดีนะคะ ทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามลำดับขั้น เป็นเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะควบคุมอารมณ์และจิตใจได้ด้วยดีค่ะท่านผู้ชมนะ ชาวราศีสิงห์วันนี้ดวงชะตาของท่านเนี่ยดีดีมากเลยทีเดียวนะคะความมั่งคั่งความร่ำรวยความสุขกำลังถาโถมใส่ท่านแล้วความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลกำลังถาโถมใส่ท่านแล้วนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ